ตีเอวใส่เอวนะจ๊ะที่รักจ้า เมื่อนอนเอววันมาน้ำกันได้น้องในกล่าวกันค่ะพิเศษสายหมอด้านหน้าเวทีกล่าวกันได้ค่ะเด้อลูกเด้อแม่เด้อ มือสิบนิ้วรัตนาพรอวดบายแฟนที่ใช้มาชมด้วยใจบาง ฝากเป็นแฟนช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สว่างดังใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แฟนจ้าอย่าลืมไม่ห่างไกลเป็นหมอลำได้เอง ลำได้บอกผู้สอนว่าได้มีอาจารย์ตามนักเรียนผู้เขียนก่อนลำสิ่งท่านสอนบอกดอกไฟแฟน สมมาแฟนในเรียนโอ้ดอกนักจีบจังได้ลำหากินสมเรียนจังของได้ ศีลยังว่าอายบุญคุณผู้ผู้อยู่ทรงศีลยังว่าอายบุญคุณผู้ผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นไตสงแยงให้เห็นแจ้งเปิดทางมันให้มัวมองเป็นกลุ่มตับดังของพ่อประคองผมก็ได้ จะอย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนเอาคนที่นินทา อาชีพหมอลำจะกินที่บูชา อาชีพหมอลำจะกินที่บูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเตือนใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาความลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนเป็นหลักขอเคียงข้างต้องใจแฟนทุกทีขอเคียงข้างต้องใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขต้นอย่ามนมองฟังลำร้องเมื่อวันใหญ่ได้มาเดินดื่มดำรวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่าไปก่อนให้มาป่อนให้เงินทองดอกมาอังให้มาป่อนให้เงินทองดอกมาอังผู้มานั่งง่ายได้เงินเหลือใจดอกอยู่เมื่อรวยเสมอให้มีคนนับถือหลายเราเป็นแฟนจ้าให้สุดท้ายสบายล้นให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าฟังใส่ข้านั้นจงเจริญความเจ็บก็อย่าได้มาเผชิญ ความเจ็บก็อย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดี มีงานจากเมืองเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำเอก รัตนาพรก็พร้อมที่ดี รัตนาพรก็พร้อมที่ดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนหญิงชายขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอสิ่งเขาดอกความพา เด้อลุงตาเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมน้องโอ้ยหนูยังคง กำใจแฟนบ่มีสิ้น ยังมา โอ้ย เฮ้เฮ้ มันยังอีก เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ย เสียงมาสวดให้อุ๋งอิ๋งแน่นะคะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยนะคะ เอามาว่าเนี่ยคือออกมาแม่เนี่ยมันนี่กรีด โอ้วันนี้อาบน้ำใช่ไหม ขอบคุณค่ะเพื่อนเบิ่งเนี่ยจักบาทหนึง จ้าเดี๋ยวก่อนแม่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเด้อ หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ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 
นี่ใต้เลยใต้เลยกันเป็นแบบนี้
โอ้ยพ่อนึกว่าหนูเลือกมา